请听泰语 A 套节目。
ที่นี่สถานีวิทยุ Radió Taiwan International กลับมาฟังขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับรายการภาคภาษาไทย Radió Taiwan International หรือ Rti ออกกระจายเสียงจากกรุงไทเปไต้หวันสาธารณรัฐจีนเป็นประจำทุกวันนะครับนอกจากรับฟังทางเครื่องรับวิทยุได้แล้วยังสามารถรับฟังรายการผ่านระบบออนไลน์ได้ที่ ไทย ดอท อาร์ ที ไอ ดอท โอ อาร์ จี ดอท ที ดับเบิลยู หรือที่ Rti Fanpage นะครับ ขอเชิญติดตามรับฟังรายการของเราได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
อาร์ทีไอคลับคลับของคนรักอาร์ทีไอ
อาร์ทีไอคลับคลับของคนรักอาร์ทีไอ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง Rti ที่เคารพทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการสโมสรผู้ฟังอยู่กับดิฉันดีเจยุ้ยมณพรค่ะ
และผมดีเจอิมนะครับ
สำหรับเรื่องราวของเรานะคะในสัปดาห์นี้บอกเลยว่าคงจะต้องพูดถึงเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าจะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้แล้วอิม
ครับผม
นั่นก็คืองานนัดพบผู้ฟัง Rti ประเทศไทยค่ะซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่เก้าพฤศจิกายนนะคะเชื่อว่าหลายๆคนตอนนี้ที่อยู่ต่างจังหวัดนะก็น่าจะกำลังทยอยเดินทางกันมาแล้วนะคะเพราะว่างานของเราเนี่ยเปิดให้ลงทะเบียนกันตั้งแต่ สิบโมงครึ่งเลยนะคะแล้วก็มีเลี้ยงอาหารกลางวันด้วยนะอิมซึ่งเป็นแบบบุฟเฟ่นานาชาติเลยนะคะต้องบอกเลยว่าปีนี้ค่ะได้รับเสียงตอบรับจากผู้ฟังทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่อย่างล้นหลามนะเรียกได้ว่าเปิดรับสมัครกันเมื่อช่วงแบบกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
อืม ครับ
เพียงแค่แบบไม่ถึงสองสัปดาห์นะก็สมัครเต็มแล้วอะ
โอ้
เออ
อืม
ก็คือตอนแรกอะเรากะว่าเราจะรับแค่แปดสิบคน
ครับ
ปรากฏว่าตอนนี้ทะลุหลักร้อยไปเรียบร้อยอืมนะซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ฟังก็จะได้พบกับผู้จัดรายการนะคะหลายคนเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นอดีตผู้จัดรายการอย่างดีเจปิงนะคะแล้วก็ดิฉันนี่ดีเจยุ้ยมณพรก็จะไปอยู่ในงานวันพรุ่งนี้ด้วย
<laughs> ครับผม
ตอนนี้เสียงอาจอยู่ไต้หวันแต่พรุ่งนี้ตัวกับเสียงจะอยู่ที่ไทยแล้วนะแล้วก็ยังมีดีเจเจนเจนค่ะมีดีเจอโศกนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคุณอัญชันนั่นเองนะรับรองว่าเราก็จะขนกิจกรรมนะคะความสนุกสนานมากมายรวมถึงของรางวัลเก๋ๆนะคะจากไต้หวันไปฝากด้วยที่สำคัญนี่ทุกท่านจะได้เห็นหน้าตาของดีเจอิมด้วยใช่ไหมในวันพรุ่งนี้นะคะเพราะว่ายุ้ยเนี่ยได้มีการถ่ายทำคลิปไปแล้วนะนะและอิมก็มีของไปฝากผู้ฟังด้วยใช่ไหม
<chuckles> ก็ไปแต่หน้ากับเสียงนะครับ ตัวเดี๋ยวรอไว้วันหลังนะครับ
อ่าไว้โอกาสหน้านะคะเดี๋ยวรอให้ดีเจอิมแบบมีความคุ้นชินกับคุณผู้ฟังมากกว่านี้นิดนึงเนาะไว้ปีหน้าปีถัดไปเนี่ยรับรองว่าได้เจอกันตัวเป็นๆแน่นอนนะคะอ่ะเอาเป็นว่าวันพรุ่งนี้ถ้าใครเจอยุ้ยนะคะหรือว่าเจอผู้ฟังคนอื่นก็เข้ามาทักทายกันได้แล้วยุ้ยเนี่ยก็จะมีการไปสอบถามสัมภาษณ์พูดคุย กับคุณผู้ฟังนะคะที่ไปร่วมงานในวันพรุ่งนี้ด้วยนะ แล้วก็จะเก็บเสียงของผู้ฟังทุกท่านนะคะมาออกในรายการสโมสรผู้ฟังในสัปดาห์ถัดๆไปด้วยนะคะ
หวังว่าทุกคนก็จะสามารถ enjoy แล้วก็อิ่มอกอิ่มใจกับงานในพรุ่งนี้นะครับผม
และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในสัปดาห์นี้ค่ะบอกเลยว่ามีถึงสองเรื่องด้วยกันนะคะเรื่องแรกเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าแสดงความยินดีกับคนไต้หวันด้วยละกันอ่านะคะเพราะว่าในวันที่ออกอากาศเนี่ยนะก็คือวันที่แปดพฤศจิกายนนะคะไต้หวันเนี่ยเขาได้เปิดให้คนที่มีสิทธิ์รับเงิน
ครับผม
หนึ่งหมื่น เหรียญอืมทำการลงทะเบียนแล้วนะคะต้องบอกเลยว่าการแจกเงินสดของรัฐบาล
อืม
หนึ่งหมื่น เหรียญในปีนี้นะคะก็เหมือนเดิมนะก็คือเขาต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจแหละนะคะ
ครับผม
และเงินที่นำมาแจกเนี่ยก็คือเงินที่ได้มาจากการเก็บภาษีที่เกินออกมา
ครับ
อ่านะคะจากแบบเขาเรียกว่างบประมาณที่กำหนดไว้ว่าอย่างนั้นเถอะนะนั้นแสดงให้เห็นเลยนะคะว่าคนไต้หวันเนี่ยให้ความสำคัญกับการจ่ายภาษีนะ
ครับผม
อืมนะคะซึ่งหากใครจำได้ค่ะในหลายๆปีก่อนหน้านี้โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนาะเขาก็เคยมีการแจกเงินไปแล้วนะคะก็คือมี
ครับ
สี่พัน
แล้วก็ หกพัน แล้วก็รอบนี้ก็แจกถึง
ใช่
หนึ่งหมื่น เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าแต่ละรอบเนี่ยนะก็จะมีตอนแรกๆเนี่ยดิฉันจำได้ว่ารอบแรกเนี่ยอาจจะทุกคนอาจจะยังมีความงงๆอยู่นิดหน่อยแต่พอรอบสองเนี่ยทุกคนก็เริ่มแบบเข้าใจมากขึ้นอ่านะคะรอบนี้ก็คือใช้วิธีการแจกแบบเดียวกับรอบ
ครับผม อืม
หกพัน เลยนะสำหรับเงินหมื่นนะคะมาดูกันดีกว่าว่าใครจะมีสิทธิ์ได้บ้างอ่านะคะสำหรับคนที่มีสิทธิ์ได้รับเงิน
ครับ
หนึ่งหมื่น อิมได้ไหม
ก็ไม่ได้ครับผม เพราะว่าผมก็เป็นคนที่ถือบัตร เอ อาร์ ซี แต่ว่าไม่มี permanent นะครับผม
อืมใช่ค่ะคือคนต่างชาติที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น เนี่ยนะคะจะต้องมี เอ อาร์ ซี ถาวรสถานะอะไรก็ได้นะแต่ต้องเป็นกาม่าถาวรเท่านั้นนะคะดังนั้นเนี่ยบนใบกาม่าสีฟ้าๆของคุณเนี่ยจะต้องเขียนว่า
ครับ
เอ พี อาร์ ซี จะมีคำว่า
อ๋อครับผม
P เพิ่มมา ถูกไหมถ้าเป็นกาม่าแบบปกติจะมีแค่ เอ อาร์ ซี
ครับ
อ่าอย่างคนที่เป็นนักเรียนอย่างเงี้ยก็จะเป็น เอ อาร์ ซี คนที่แต่งงานมาบางคนก็อาจจะยังถือ เอ อาร์ ซี อยู่เพราะว่าเขาก็มีกฎระเบียบอยู่ว่าเออต้องอยู่สามปีขึ้นไปถึงจะสามารถเปลี่ยนจาก
ครับผม
เอ อาร์ ซี เป็น เอ พี อาร์ ซี ได้นะคะหรือแม้กระทั่งแรงงานที่มาทำงานตามสัญญานะคะไม่ว่าจะเป็นแรงงานกึ่งฝีมือหรือว่าแรงงานทั่วไปเนี่ยบางคนนะคะถ้ายังอยู่ไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนดที่จะสามารถขอ เอ พี อาร์ ซี ได้เนี่ยนะก็จะต้องถือ เอ อาร์ ซี อยู่ดังนั้นก็ยังไม่ได้นะคะแต่ถ้าท่านใดนะคะเห็นแล้วว่าในบัตรของคุณเนี่ยเป็น เอ พี อาร์ ซี คุณมีสิทธิ์ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น แน่นอน
ครับ
อืมนะอ่านอกจากนี้ค่ะก็มีในส่วนของพลเมืองไต้หวันนะคะอันนี้แน่นอนนะที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านไต้หวันนะคะพลเมืองไต้หวันที่ไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านแต่ได้รับอนุญาตให้พำนักอาศัยในไต้หวันอันนี้ก็ได้ด้วยนะคะและคู่สมรสของพลเมืองไต้หวันนะคะไม่ว่าจะเป็นคู่สมรสชาวจีนแผ่นดินใหญ่ฮ่องกงมาเก๊าหรือประเทศอื่นๆรวมถึงประเทศไทยด้วยนะถ้าแต่งงานจดทะเบียนแล้วมี เอ อาร์ ซี แล้วนะคะอันนี้มีสิทธิ์ได้รับเงินหมื่นด้วยนะคะเจ้าหน้าที่รัฐค่ะที่ถูกส่งไปปฏิบัติงานในต่างประเทศหรือว่าสมาชิกครอบครัวที่มีสัญชาติไต้หวันก็มีสิทธิ์ได้รับด้วยเช่นเดียวกันนะคะนอกจากนี้ค่ะทารกที่เกิดในปีหน้า ในเดือนเมษายนนะคะก็มีสิทธิ์ได้รับเงินตรงนี้ด้วยนะถ้าดิฉันจำไม่ผิดนะคะรู้สึกว่าทารกที่เกิดในปีหน้าเนี่ยจะสามารถแบบเหมือนยืดระยะเวลาในการรับเงินออกไปได้ด้วยนะ
ครับผม
อืมเพราะว่าเงินเนี้ยคือเขาให้รับได้ถึงสิ้นสิ้นสิ้นเดือนเมษายนปีหน้าไง
ครับ
อ่านะดังนั้นเหมือนทารกที่แบบเกิดเนี่ยก็คือสามารถที่จะแบบขอยืดระยะเวลาในการรับออกไปนิดนึงอะไรเงี้ยเผื่อพ่อแม่ไปแจ้งเกิดอันนู้นอันนี้ไม่ทันอะไรเงี้ยเหมือนเขาจะยืดให้อีกประมาณหนึ่งเดือนนะคะอันนี้ก็สามารถไปตรวจเช็คได้นะคะโดยหากคุณนะคะไม่แน่ใจว่าสิทธิ์ของคุณเนี่ยได้รับเงินหมื่นจริงหรือเปล่าเนาะก็สามารถโทรไปสอบถามที่เบอร์สายด่วนหนึ่งเก้าแปดแปดได้นะคะ
อ๋อ
อ่ะเรามาดูในส่วนของช่องทางรับเงินกันบ้างนะคะคุณผู้ฟังซึ่งผู้อำนวยการสำนักงานธนารักษ์กระทรวงการคลังค่ะระบุว่าวิธีการรับเงินเนี่ยจะเหมือนกับสองปีก่อนนะคะโดยมีห้าช่องทางด้วยกันค่ะช่องทางแรกเลยก็คือให้เข้าไปลงทะเบียนก่อนนะคะซึ่งเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่สิบพฤศจิกายนนะคะ
ครับ
และเงินเนี่ยก็จะเข้าในวันที่สิบสองพฤศจิกายนนะ
อืม
ซึ่งวิธีการลงทะเบียนค่ะหากใครได้เข้าไปลงทะเบียนเนี่ยก็จะพอรู้แล้วนะคะว่าเขาจะมีการแบ่งการลงทะเบียนตามเลขตัวท้ายของใบถิ่นที่อยู่ก็คือของ เอ พี อาร์ ซี เอ อาร์ ซี แล้วก็บัตรประชาชน
ครับ
นะคะก็คือวันที่ห้าเนี่ยจะเปิดให้คนที่มีเลขนะคะบัตรประชาชนหรือว่าเลขใบกาม่าหรือว่าเลข เอ อาร์ ซี เนี่ยลงท้ายด้วยศูนย์หนึ่งนะคะ
อืม
วันที่หกที่ผ่านมาค่ะก็คือสองสามวันที่เจ็ด สี่ห้าวันที่แปดวันนี้ก็คือหกเจ็ดนะคะแล้วก็วันที่เก้าก็คือแปดเก้าแล้วหลังจากวันที่สิบเป็นต้นไปก็คือไม่จำกัดละ
ครับ
นะคะก็คือใครที่ลงท้ายด้วยเลขอะไรก็ตามก็สามารถไปลงทะเบียนได้ซึ่งการลงทะเบียนนะคะเงินที่คุณจะได้รับเนี่ยจะดีดเข้าบัญชีเลยตามที่คุณได้กรอกไว้นะคะโดยหลักฐานในการลงทะเบียนเนี่ยก็จะมีบัตรประชาชนนะคะหรือว่ากาม่าเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของบัญชีธนาคารนะคะซึ่งบัญชีธนาคารอะไรก็ได้นะรวมถึงบัญชีธนาคารของไปรษณีย์ก็ได้ด้วยนะคะแล้วก็มีเลขบนบัตรสุขภาพอ่าเจียนเป๋าค่ะหากใครสังเกตดีๆนะคะบนบัตรสุขภาพเราตรงหัวมุมด้านล่างซ้ายมือเนี่ยก็จะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมดสิบสองตัวด้วยกันนะคะนอกจากนี้นะคะยังสามารถกรอกเป็นตัวเลขบัตรเดบิตได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ฟังนะก็เป็นว่าหากใครนะคะกลัวว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวปล่อยเวลาไว้ลืมไม่ได้ไปกดอะไรอย่างเงี้ยเนาะอยากให้เงินดีดเข้าบัญชีไปเลยก็สามารถไปใช้วิธีการลงทะเบียนได้นะคะแต่หากใครนะคะไม่อยากลงทะเบียนให้เสียเวลาอยากจะไปกดนับเงินหน้าตู้
อืม
เอ ที เอ็ม เลยเนี่ยก็ต้องรอวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะคะเขาก็จะเปิดให้กดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ตามร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศเลยนะคะหรือว่าตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารที่มีตาสัญลักษณ์ว่าแจกเงิน หนึ่งหมื่น โดยวิธีการกดนะคะก็จะใช้บัตร เอ ที เอ็ม ของเราเสียบเข้าไปนะคะจากนั้นค่ะก็ให้กรอกเลขบัตรประชาชนของเรานะคะหรือว่าเลข เอ อาร์ ซี ของเราจากนั้นค่ะเช่นเดียวกันนะก็คือต้องกดเลขสิบสองตัวนะคะที่อยู่บนบัตรสุขภาพของเรานะคะเท่านั้นเองนะคุณก็จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น เหรียญไต้หวันแล้วนะคะ นอกจากนี้ค่ะสำหรับคนที่เป็นข้าราชการบำนาญนะคะหรือผู้ที่รับเงินประกันแรงงานแบบบำนาญเนี่ยนะเงินก็จะเข้าบัญชีโดยอัตโนมัติเลยนะคะไม่ต้องลงทะเบียนเนาะโดยจะเข้าวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะหรือใครค่ะสะดวกที่จะไปถอนเงินจากไปรษณีย์นะคะโดยที่แบบต้องกรอกใบถอนเงินอย่างเงี้ยนะอย่างคนแก่สมัยก่อนเขาอาจจะไม่แบบไม่ถนัดการใช้ตู้เอ
อืม ไม่สะดวก ไม่สะดวก
ที เอ็ม หรืออะไรเงี้ยนะคะก็สามารถไปถอนเงินสดที่เคาน์เตอร์ไปรษณีย์ได้เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าการแจกเงินทุกช่องทางนะคะไม่ว่าคุณจะรับผ่านช่องทางไหนก็ตามนะจะหมดเขตในวันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือว่าปีหน้านั่นเองนะคะอ่ะอีกสิ่งหนึ่งค่ะอิมที่อยากมาเตือนกันเนาะพอมีเรื่องแจกเงินแบบนี้ค่ะก็เป็นช่องทางที่มิจฉาชีพ
ครับ
อ่านะจะสามารถเข้าถึงโดยเฉพาะคนสูงอายุได้ง่ายนะซึ่งเขาก็ได้ออกมาเตือนนะคะว่าหนึ่งเลยนะทางรัฐบาลไต้หวันเนี่ยจะไม่มีการส่งข้อความ
ครับผม
เข้ามือถือไปหาประชาชนเด็ดขาดนะคะว่าให้คุณมารับเงินหรือว่ามีแบบเหมือนส่งไปบอกว่าจะรับเงินยังไงอะไรเงี้ยให้ไปตู้
อืม
เอ ที เอ็ม กดหนึ่งกดสองอันเนี้ยไม่ใช่เด็ดขาดเพราะว่าเขาชี้แจงไปแล้วนะว่ามีวิธีการรับเงินแค่ห้าวิธีเท่านั้นนะคะต่อมาค่ะก็คือว่าจะไม่มีการบอกว่าสามารถโอนเงินได้
ครับ
อ่ากดลิงก์นี้โอนเงินทันทีอันเนี้ยระวังให้ดีนะคะเขาบอกว่าไม่มีนะรัฐบาลไม่มีมาตรการโอนเงินอะไรแบบนี้นะคะมีแค่ลงทะเบียนโอนเงินผ่านทางในส่วนของเข้าบัญชีเท่านั้นซึ่งอย่างที่บอกว่าลงทะเบียนเนี่ยเขาก็จะสามารถเข้าไปลงทะเบียนได้บนเว็บไซต์
อืม
หนึ่งหมื่น ดอท จี โอ วี ดอท ที ดับเบิลยู นะอันนี้เว็บเดียวเท่านั้นนะคะถ้าคุณไม่ได้ลงทะเบียนแต่มีข้อความบอกว่าเอ้ยอยากรับเงินหมื่นไหมกรอกข้อมูลเลยคลิกลิงก์เลยโอนเงินทันทีอันเนี้ย
อืม
มิจฉาแน่นอน
แน่นอนนะครับผม
นะอืมนอกจากจะไม่รับเงินหมื่นแล้วเนี่ยอาจจะเสียเงินมากกว่าหมื่นด้วยนะอืมนะคะเพราะว่าคุณอาจจะแบบเผลอไปคลิกลิงก์แล้วเขาให้กรอกนู่นกรอกนี่ลงไปอะไรเงี้ยข้อมูลเราก็มีสิทธิ์รั่วไหลได้ดังนั้นต้องตั้งสติให้ดีๆนะคะแล้วก็ถ้าหากว่ารู้ตัวแล้วว่าเราเนี่ยตกหลุมพรางมิจฉาชีพเนาะไต้หวันมีสายด่วนหนึ่งหกห้านะคะสามารถโทรไปได้เลยนะเพื่อร้องเรียนในส่วนของมิจฉาชีพได้ด้วยค่ะ
ครับ ครับผม สำหรับข่าวต่อไปนะครับ ถ้าผู้ฟังได้ติดตามข่าวการบันเทิงของไต้หวันเนี่ย ก็จะรู้ว่าตั้งแต่ต้นปีนะครับผมก็มีการจับกัน
อืม
โอ้ จับกันเยอะเลย ตอนนี้ก็รวมๆแล้ว สิบห้า คนนะครับ ดาราชาย สิบห้า คนที่ เออ เรียกได้ว่าหนีทหารเนาะ
อืมใช่ค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะไต้หวันเนี่ยก็มีข่าวเกี่ยวกับการหนีทหารมาเรื่อยๆนะแต่รู้สึกว่าครั้งนี้จะดูรุนแรงหน่อย
ครับ ครับ
เพราะว่าแต่ละคนที่โดนจับนี่ก็เหมือนเบอร์ใหญ่นะอืมนะคะ
เป็นบิ๊กๆทั้งนั้นเลยครับ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วประเทศไทยช่วงหนึ่งก็เคยมีเรื่องราวของดาราหนีทหารอะไรอย่างงี้เหมือนกันนะหรือว่าดาราหลบเลี่ยงทหารเนาะแต่ช่วงหลังส่วนตัวพี่อะพี่รู้สึกว่าที่ไทยหายไปเยอะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเลยเหมือนช่วงหลังอะเหมือนคนไทยอะอยากเป็นทหารกันเยอะด้วยอะ
ครับ
เออก็เลยทำให้แบบบางพื้นที่ที่เขามีจับใบดำใบแดงอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบโควต้าเต็มตั้งแต่ยังไม่ทันได้จับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็พอดาราคนไหนที่อยู่ในเขตนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไปรายงานตัวสุดท้ายก็ไม่ได้จับ
ครับผม
ใบดำใบแดงเพราะว่าเหมือนคนมันเต็มโควต้าละก็เหมือนกับก็ได้เป็นทหารเหมือนผ่านผ่านเกณฑ์การเป็นทหารโดยปริยายอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยบางคนอายุถึงเกณฑ์แล้วก็ไปสมัครโดยดีบางคนก็ไปจับใบดำใบแดงเลยแบบไปเสี่ยงเอาเลยอย่างเงี้ยก็มีนะ
ครับผม อืม
ซึ่งก็เลยทำให้เหมือนดาราไทยกับอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะภาพลักษณ์ของการเกณฑ์ทหารในช่วงหลังๆเนี่ยหายไป
ครับ
กลายเป็นเหมือนให้ความร่วมมือมากกว่า แล้วก็หลายคนนะคะพอเป็นดาราเป็นคนมีชื่อเสียงแล้วเกณฑ์ทหารไปอยู่ในกองทัพเนี่ยก็กลับกลายเป็นว่าเหมือนเป็น พี อาร์ ให้กับกองทัพอ่ะเออเป็นเหมือนเจ้าหน้าที่ที่คอยช่วยประชาสัมพันธ์เรื่องราวงานต่างๆแล้วก็ทำงานเพื่อสังคมมากขึ้น
อืม ครับ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการเกณฑ์ทหารไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องแบบไปแบกปืน <laughs> นึกออกไหมไปแบบนั่งรถถังยิงจรวดอยู่ชายแดนก็ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าคนที่เกณฑ์ทหารเนี่ยไม่ได้เป็นทหารมืออาชีพนะ
ครับ
ถูกปะเขาเรียกว่าเป็นทหารกองเกิน
ใช่
อืมแต่นั้นพอเป็นทหารกองเกินเนี่ยคุณมีทักษะด้านไหนเขาก็จะจัดสรรคุณให้ไปอยู่ในหน่วยนั้นซึ่งก็จะเหมาะกับทักษะของคุณโดยเฉพาะคนที่จบปริญญาตรีปริญญาโทอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งถ้าพี่จำไม่ผิดว่าไต้หวันก็สไตล์คล้ายๆกันใช่ไหมอิม
ครับผม เหมือนกันครับผมใช่
อืมไต้หวันนี่เขามีหลักเกณฑ์ในการเกณฑ์ทหารยังไงบ้างคะ
ครับผมในอดีตที่ผ่านมานะครับส่วนใหญ่เขาก็ใช้ระบบทหารอาสานะครับแต่ว่าพอมาถึงยุคสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยตอนนั้นก็เป็นญี่ปุ่นนะครับที่ปกครองไต้หวันอยู่แล้วก็ตอนนั้นญี่ปุ่นเขาต้องการพลทหารเยอะหน่อยก็เลยเอ่อเริ่มใช้การเกณฑ์ทหารเป็นครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า แล้วก็หลังจากนั้นไต้หวันก็ได้กลับมาเป็นอาณาเขตของจีนอีกครั้งหนึ่งและหลังจากนั้นก็เกิดปัญหาที่จะต้องปราบปรามพรรคคอมมิวนิสต์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งก็เลยต้องเปิดรับการเกณฑ์ทหารอีกครั้งซึ่งตอนนั้นเนี่ยทหารบกนะครับต้องเกณฑ์ทั้งหมดสองปีแล้วก็ทหารเรือและทหารอากาศนี่เกณฑ์ทั้งหมดสามปีนะครับและเมื่อแพ้สงครามกลางเมืองแล้วนะครับเอ่อความต้องการของพลทหารเนี่ยก็ลดน้อยลงเพราะฉะนั้นเวลาการเกณฑ์ทหารก็ลดน้อยลงไปด้วยนะครับหลังจากที่ตอนแรกทหารบกสองปีและทหารเรือทหารอากาศสามปีเนี่ยก็ลดลงมาเหลือสองปีเท่ากันหมดแล้วก็มากลายเป็นหนึ่งปีและสุดท้ายเนี่ยในประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับผมทางรัฐบาลก็ได้มีนโยบายที่จะจะให้กองทัพทหารเนี่ยกลายเป็นกองทัพทหารอาสาทั้งหมดจะไม่มีการเกณฑ์ทหารอีกต่อไปก็เลยลดการเกณฑ์ทหารลงกลายเป็นแค่การฝึกทหารนะครับผมซึ่งผู้ชายไต้หวันทุกคนเนี่ยแค่เข้ารับการฝึกทหารทั้งหมดสี่เดือนก็สามารถที่จะผ่านเกณฑ์ทหารแล้วนะครับแล้วก็มีการเปิดการรับอาสาสมัครมากขึ้นและที่จริงเมื่อถึงปี สองพันสิบเก้า เนี่ยกองทัพสามัญนะครับเรียกได้เลยว่าก็เป็นกองทัพอาสาสมัครล้วนแล้วนะครับก็นับได้ว่าเอ่อรัฐบาลไต้หวันเนี่ยก็ประสบความสำเร็จในการปฏิรูปกองทัพนะครับแต่ว่าก็น่าเสียดายนะครับพอมาถึงปี
อืม
สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเราก็รู้กันอยู่ว่าสงครามยูเครนรัสเซียนะครับก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วก็ทำให้สถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างไต้หวันกับจีนก็เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยนะครับทำให้ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมท่านประธานาธิบดีไช่อิงเหวินก็ได้เพิ่มขีดการเกณฑ์ทหารจากสี่เดือนกลับกลายเป็นหนึ่งปีเหมือนเดิมนะครับบังคับใช้ในปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไปสำหรับชายทุกคนที่เกิดในปี สองพันห้า นะครับผมก็จะต้องกลับมาเกณฑ์ทหารหนึ่งปีครับ
ซึ่งจริงๆหลักเกณฑ์ของไต้หวันตอนนี้ก็มีความคล้ายๆไทยนะคะ เพราะว่าในไทยเนี่ยตอนนี้ก็เหมือน ยี่สิบ ปีบริบูรณ์เนาะ ก็จะต้องเข้าเกณฑ์ทหารนะคะ แล้วก็ สอง ปีนะคะ ถ้าเกิดว่าได้รับเลือกว่าต้องไปเกณฑ์ทหารเนี่ยก็ สอง ปี แต่ว่าน้องๆบางคนนะคะที่ไม่อยากเกณฑ์ทหารเนาะบางคนก็เมืองไทยเนี่ยจะมีให้เลือกเรียนรอดออ่านะซึ่งก็จะต้องเรียนสามปีนะคะตั้งแต่มสี่ถึงมหกอันนี้ถ้าเกิดว่าเรียนครบสามปีนะคุณได้ใบแบบรอดอมาแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปเกณฑ์ทหารแล้วนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหรือว่าใครถ้าอายุยี่สิบปีแล้วเนี่ยเนาะก็คือว่าไม่สามารถไปเกณฑ์ทหารได้อาจจะยังติดเรียนอยู่หรือว่าแบบต้องไปต่างประเทศหรือมีอะไรที่แบบสำคัญจริงๆกับชีวิตอะไรเงี้ยนะคะก็สามารถยื่นขอผ่อนผันได้นะคุณผู้ฟังนะก็ไม่แน่ใจว่าไต้หวันมีเหมือนกันหรือเปล่า
อืม ครับผมไต้หวันเรื่องการผ่อนผันนะครับที่จริงก็มีเหมือนกันเนาะ
อืม
อย่างเช่นเมื่อกี้ที่พี่ยุ้ยบอกไปก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเรียน
อืม
ที่ถ้าตอนถ้าใบทหารมาแล้วเนี่ยเราบอกว่าเรายังเรียนอยู่ก็สามารถไปขอผ่อนผันได้นะครับโดยที่ต้องมีหลักฐานนะครับว่ากำลังเรียนอยู่หรือว่าหลักฐานว่าในเทอมต่อไปเนี่ยก็จะเข้าเรียนโรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้ก็ต้องมีหลักฐานให้ครบนะครับหรือว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับว่าเราเนี่ยกำลังจะเข้าไปเป็นทหารอาสาอยู่แล้วกำลังจะเข้าไปสอบอยู่แล้ว
อืม
ก็ขอสามารถขอผ่อนผันได้ หรือว่าถ้าเรากำลังรับการอบรมในกรมของรัฐบาลนะครับผมถ้าการอบรมเนี่ยใช้เวลาสองปีขึ้นไปก็สามารถขอผ่อนผันได้เช่นกัน
อืม อืมค่ะ
หรือว่า ถ้ามีเรื่องพิเศษหน่อยก็คือว่าอย่างเช่นถ้ามีเอ่อญาติเสียชีวิตอะไรอย่างนี้หรือว่าถ้าเอ่อภรรยากำลังจะคลอดหรือว่าเพิ่งแต่งงานอะไรอย่างนี้นะครับที่มีเหตุผลพิเศษหรือเหตุผลที่เราไม่สามารถควบคุมได้เราก็สามารถไปบอกพวกเขาได้เช่นกัน
ค่ะ อืม อืมใช่ค่ะ
เขาก็สามารถที่จะให้เราผ่อนผันได้นะครับ
อืมจริงๆวิธีการผ่อนผันเนี่ยนะมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยของแต่ละคนเนาะ
ครับ
ว่าแบบว่าเพราะอะไรถึงต้องไปผ่อนผันนะคะจริงๆแล้วเนี่ยก็ไปคุยกับเขาได้นะเพราะเขาก็มีระยะเวลาแบบให้ให้ผ่อนผันได้นะคะซึ่งในไต้หวันเนี่ยถ้าดิฉันจำไม่ผิดนะอายุเกณฑ์ทหารเนี่ยจะถึงสามสิบหก
ครับใช่
อืมใช่ไหมก็คือว่าแบบผ่อนผันผ่อนผันผ่อนผันแต่มันก็จะมีเกณฑ์อยู่นะว่าผ่อนผันได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าพี่เคยมีเพื่อนไงที่แบบเหมือนมาเอาสัญชาติไต้หวันเหมือนเขาถือสองสัญชาติอย่างเงี้ยค่ะแล้วเป็นผู้ชายมาเอาสัญชาติไต้หวันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบนางก็ประมาณว่าไม่อยากเกณฑ์ทหารแล้วอะเพราะว่าตอนมาได้สัญชาติไต้หวันคือได้ตอนสามห้า
ใช่เลยครับ ใช่ อ๋อ อืม โอ้โห
นึกออกไหมแล้วก็คือเหลืออีกปีเดียวคือจะพ้น
อืม
จะพ้นเออจะพ้นเกณฑ์ซึ่งตอนไปยื่นขอสัญชาติเนี่ยเจ้าหน้าที่อ่ะพัสดีเนี่ยเขาเรียกว่าพัสดีหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะใช่นะก็เหมือนกับว่าแบบทำไมไม่รอสามหกอีกปีเดียวค่อยมาเอาสัญชาติสิแบบอย่าเพิ่งรีบอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนกับแบบเพื่อนพี่เขามีงานอื่นที่ต้องไปทำไงเขาก็เลยเออรอไม่ได้แล้วแบบเออต้องมาทำช่วงนี้แหละแล้วสุดท้ายก็คือพอยื่นขอเสร็จปุ๊บก็คือต้องรีบบินออกเลย
จะพ้นเกณฑ์แล้ว <laughs> ครับ อืม ครับ
เพราะว่าหมายไวมากอิม
อืม
ก็คือพอคุณได้บัตรประชาชนแล้วอะนับจากวันที่ได้บัตรประชาชนไม่ถึงสองอาทิตย์หมายมาที่บ้านแล้ว
ครับ
ไวมากแล้วถ้าแบบไม่รีบทำเรื่องให้เสร็จนะภายในเวลาเขากำหนดอะว่าทำไมเราถึงแบบไม่ได้มาเกณฑ์ทหารอะไรเงี้ยทำไม
ครับผม
อายุอายุขนาดนี้แล้วเพราะมันเหลือแค่ปีเดียวไงดังนั้นเขาจะต้องจี้แบบจี้มากๆว่าต้องให้คุณเกณฑ์ให้ได้อะไรเงี้ย
ต้องเกณฑ์ให้ได้
แล้วถ้าไม่รีบทำเรื่องนะคือแบบออกนอกประเทศไม่ได้ละเพื่อนพี่แบบรีบทำสามวันแล้วบินออกเลย
ครับ
จริงไม่งั้นคือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ออกประเทศแล้วนะ เพราะว่าถูกจับอยู่ที่สนามบินแน่นอน
ครับ
อืมนะ
อืม
ซึ่งในกรณีของศิลปินใช่ไหมที่เป็นข่าวนี่มันมีสาเหตุอะไรยังไงบ้างคะอิม
ครับผมที่จริงแล้วก็ข่าวล่าสุดเนี่ยก็คือตั้งแต่ประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าเรื่องเนี่ยที่จริงก็เป็นไปมาตั้งแต่เดือนกุมภาของปีนี้แล้วนะครับ ดาราที่ดังมากที่เขาจับได้ก็คือดาราที่ชื่อว่าหวังต้าลู่นะครับ
อ่า
ไม่รู้พี่ยุ้ยรู้จักหรือเปล่า
รู้จักเขาดังมากนะจากแบบสิ่งเล็กๆเวอร์ชั่นไต้หวันเออชื่อภาษาจีนก็คือวอเตอร์เซาหนีสือใต้
อืม ครับผม
เออแต่ว่าหวังต้าลู่เนี่ยขอพูดเรื่องแบบ gossip นิดนึงคุณผู้ฟังเขาแบบมีประวัติไม่ดีเยอะมากนะเอาจริงๆเพราะว่าก่อนเรื่องที่เขาจะมีเกณฑ์ทหารเนี่ยเขาก็เคยมีเรื่องเหมือนแบบไปคลุกคลีกับพวกแบบมาเฟีย
<chuckles> โอ้ ครับผม
อ่าแล้วก็เหมือนมีการแบบเอาคนแบบมาทำร้ายร่างกายอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
อืม
เออก็เลยไม่แปลกใจหรอกนะถ้าเกิดว่าพอเกิดเรื่องของหวังต้าลู่ขึ้นเขาก็เลยมาตรวจสอบแล้วก็เจอดาราเบอร์อื่นๆด้วยที่ทำในกรณีคล้ายๆกันเนาะถูกไหม
ใช่ครับผม คือหลังจากคดีของหวังต้าลู่แล้วเนี่ยเขาก็เลยต้องตั้ง
อืม
เรียกว่าตั้งหน่วยนะครับผม
คณะทำงานขึ้นมาหรือเปล่าอืม
ใช่ครับ ปราบปรามพวกเอเย่นที่รับทำเรื่องหนีทหารนะครับโดยเฉพาะ ซึ่งตลอดทั้งปีมาเนี่ยก็จับได้รวมแล้ว
อืม
สามสิบ คนด้วยกันนะครับ ซึ่งใน
ค่ะ
สามสิบ คนนี้มี สิบห้า คนเป็นดาราเนาะ
อืม
ซึ่งก็ <laughs> เรียกได้ว่าสุดยอดพอสมควรนะครับ
อืม
เพราะว่าคือคนธรรมดาเนี่ยที่จริงก็สามารถใช้วิธีของตัวเองในการหนีทหารได้นะครับ แต่ว่าคนเหล่านี้ก็คือว่าเขาไปจ้างเอเย่นอาจจะใช้เงินประมาณ สองแสน สามแสน เพื่อที่เอเย่นเขาจะได้ไปเอาหลักฐานปลอมนะครับว่าอย่างเช่นว่าโอ้คนนี้มีเอ่อหลักฐานว่ามีโรคความดันสูงนะหรือว่าคนนี้โอ้เขามีเป็นโรคอัสมาหรือว่าเป็นโรคต่างๆนะครับเพื่อที่จะได้หนีทหารนะครับผมซึ่งเอ่อในรอบนี้เนี่ยคนที่ดังๆก็จะมีเฉินโปลินนะครับผม
อืม อืมเฉินโปหลิงนี่ดังนะดังในยุคพี่เพราะว่าตอนนี้เขาก็น่าจะสี่สิบแล้วนะเขา
<laughs> ครับผม
อายุเขาน่าจะเกินเกณฑ์ทหารแล้วแหละนะคะแต่ว่าเขาเขาเคยดังมากน่าจะในยุคที่เขาดังมากๆก็น่าจะเป็นช่วงที่เขาต้องเข้าเกณฑ์ทหารพอดี
ใช่ ครับ
ก็เลยไม่แปลกใจนะที่เขาจะแบบเหมือนเลือกใช้วิธีการแบบนี้อะไรเงี้ยเพื่อเลี่ยงการเกณฑ์ทหารเนาะแล้วก็ในตอนที่เขาดังมากเนี่ยเขาดังไปถึงแบบเมืองจีนแผ่นดินใหญ่เลยเออมีงานหนังงานซีรีส์อะไรเงี้ยที่ต้องเล่นแบบทั้งที่ไต้หวันแล้วก็จีนแผ่นดินใหญ่ด้วยนะคะ
อืม ครับผม
อืม รู้สึกว่าต่อมาเนี่ยก็เหมือนเป็นอะไรนะนักร้องของวง Energy
ใช่ใช่ครับ
อ่าวงนี้ดังมากนะเมื่อช่วงปีสองปีที่แล้ว
บอยแบนด์ครับผม
เออบอยแบนด์ที่กลับมาดังใหม่เออก็คือดิฉันก็งงมากว่าพอเห็นชื่อปุ๊บอายุเขาเยอะแล้วอ่ะอีมนึกออกไหม
กลับมาดังใหม่ใช่แต่ละคน สามสิบกว่ากันทั้งนั้นแล้ว
เออใช่ซึ่งก็อายุบางคนก็น่าจะเกือบใกล้เกินช่วงเกณฑ์ทหารแล้วแหละแต่ก็ดันมาถูกตรวจเจอได้เนาะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องเอ่อย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยคดีไม่ใช่เพราะว่าเขาถูกจับได้ตอนที่เขาเอ่อหนีทหาร
อืม
แต่เพราะว่าเขาไปใช้วิธีการแบบนี้ไปใช้เอเย่นแล้วที่ตำรวจก็คือจับได้เอเย่น
อื ม ค่ะ อ๋อแล้วก็เหมือนเอ๊ะมีข้อมูลของดาราทั้งหมดนี้ที่ทำกับเขาอืม
ใช่ ก็เลยโดนโดนร่างแหไปด้วยนะครับผม
ค่ะ แล้วพอเป็นกระแสที่เรียกได้ว่าสร้างความตื่นตัวให้กับสังคมขึ้นมานะคะ นายกู้ลี่สงค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไต้หวันเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยกระทรวงกลาโหมเองนะคะกำลังทำความเข้าใจกับสถานการณ์เหล่านี้อย่างละเอียดอ่อนนะคะ แล้วก็ได้มีการหารือกับโรงพยาบาลทหารอ่านะเพราะไต้หวันเนี่ยเขาจะมีโรงพยาบาลทหารสามเหล่าทัพซันจินจงอีเย่นใช่ไหม
อืม ครับผม
เออนะคะ เพื่อทบทวนมาตรการเกี่ยวกับการวินิจฉัยสุขภาพนั่นแหละ ของการตรวจโรคให้กับผู้ที่จะเข้ารับเกณฑ์ทหารนะคะ ว่าเราควรจะต้องมีเกณฑ์อะไรที่มันแบบเข้มงวดขึ้นไหมนะคะ เพื่อที่จะป้องกันนะคะ ไม่ให้เกิดกรณีเลี่ยงทหารเนี่ยเกิดขึ้น
ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับ เอเย่นเนี่ยเขาจะใช้วิธีการเอ่อปลอมแปลงหลักฐานโรคประจำตัวนะครับ อย่างเช่นดาราหลายๆคนเขาก็ใช้หลักฐานว่าอ๋อเขามีความดันสูง อย่างนี้เลยไม่สามารถใช้ได้
อืม
ซึ่งเอ่อโรคประจำตัวเนี่ยที่จริงก็มีหลายอย่างที่จะทำให้เราไม่สามารถเกณฑ์ทหารได้นะครับ
อืม
อย่างแรกก็คือโรคเกี่ยวกับเอ่อกระดูกสันหลัง ถ้าใครมีกระดูกสันหลังที่มันเอ่อเอ็นมันผิดรูปอย่างนี้เนาะก็จะสามารถไม่ต้องไม่ต้องไปเกณฑ์ทหารได้นะครับ
ผิดรูป อืม
หรือว่ามีโรคทางหัวใจหรือปอด อย่างเช่นที่บอกไปว่ามีโรคความดันสูงมีโรคหัวใจ หรือว่าเป็นโรคปอดรั่วอย่างนี้นะครับอัสมาก็จะสามารถเอ่อผ่านเกณฑ์ทหารได้นะครับ
อืม
หรือว่าเป็นโรคทางเลือดอย่างนี้เนาะ
อืม
ที่เห็นบอกเห็นเพื่อนๆบอกว่าคนคนเคอร์แจก็ชอบเป็นกัน
อืม
ก็คือโรคความดันต่ำนะครับผม
อืมโลหิตจางอะไรประมาณนี้ป่ะอ่า
โลหิตจางครับผมใช่
ค่ะ พวกนี้ก็ไม่สามารถเกณฑ์ทหารได้เช่นเดียวกันถูกไหม
ใช่ครับผม
อืมค่ะ แล้วอย่างนี้นี่ดาราทั้งหลายเนี่ย ถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยเขาถูกจับได้แบบนี้เขามีแบบบทลงโทษยังไงไหม
ครับผมตอนนี้ก็ทางอัยการก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับศาลก็ยังไม่ตัดสินเนาะแต่ว่าถ้าตามกฎหมายแล้วเนี่ยก็ปรับได้สูงสุดคือจำคุกห้าปีนะครับผม
อืม ค่ะ อืม
และมาดูที่อัยการนะครับเขาก็ได้มีสถิติเนาะเพราะว่าทั้งปีเนี่ยเขาก็ได้เอ่อทำการ
ตรวจสอบ
ตรวจสอบนะครับว่ามีจำนวนคนที่หนีทหารกี่คนอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็เขาก็ตรวจสอบได้พบมาว่าตั้งแต่ปี สองพันเก้า จนถึงปีนี้เนี่ย สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมีคนที่หนีทหารทั้งหมดนะครับ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คนด้วยกัน
อืมค่ะ
ก็ที่จริงเยอะไม่เยอะน้อยก็ไม่น้อย
ไม่ถือว่าไม่เยอะเออ ถือว่าไม่เยอะนะอืม
ใช่ ไม่เยอะนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเอ่อทางอัยการได้ฟ้องแล้ว หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ คนนะครับผม
อืมค่ะ
และแต่ว่ามี ห้าร้อยยี่สิบแปด คนที่เขาก็เขาก็ไม่ฟ้อง นะครับผม
ค่ะ อืม ก็แสดงว่าอาจจะมีเหตุผลที่เหมาะสมอะเนาะ พอตรวจสอบแล้วมันอาจจะแบบ เออ ก็เข้าใจได้ว่าทำไมถึงแบบเลี่ยงทหารจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าที่จริงส่วนใหญ่ก็คือเอ่อเหตุผลก็คือว่าอยู่
อืม ต่างประเทศ
ต่างประเทศเกินกำหนดอย่างนี้เนาะ
อา อืม
ซึ่งอาจจะมีเรื่องเหตุจำเป็นจริงๆหรือว่าอาจจะหนีทหารเราก็ไม่ทราบอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืมใช่ค่ะ
ครับผม
อ่ะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องราวเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นทางสังคมนะคะที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือว่าไต้หวันเนี่ยเพิ่งกลับมาใช้กฎก็คือต้องเกณฑ์ทหารหนึ่งปี
ครับ
ดังนั้นถ้าไม่ทำตรงนี้ให้กระจ่างแจ้งนะมันก็จะเป็นเหมือนสิ่งที่เป็นช่องโหว่แหละที่จะทำให้คนรุ่นหลังๆที่เขาแบบเอาตรงก็คือเด็กรุ่นใหม่อาจจะต่อต้านการเกณฑ์ทหารนิดนึงไงเพราะมันจะจะเคยเห็นภาพลักษณ์หรือว่าภาพจำที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่แบบที่เขาแบบบอกต่อกันมาอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมดังนั้นถ้าเกิดว่าไม่ทำตรงนี้ให้กระจ่างแจ้งมีคนใช้วิธีนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยก็จะทำให้ทหารกองเกินของไต้หวันเนี่ยมีจำนวนลดลง
ครับ อืม ครับ ครับ
ในขณะที่สถานการณ์ระหว่างประเทศเนี่ยมันตึงเครียดขึ้นนะคะและยิ่งประกอบกับอัตราการเกิดที่ลดลงด้วยนะโอ้โหดิฉันไม่อยากจะนึกเลยนะว่าถ้าไต้หวันต้องสู้รบจริงๆเนี่ยทหารจะมีแค่กี่คนเองดิฉันน่ะแอบนึกในใจว่าอืมแสดงว่าแบบพวกรุ่นรุ่นรุ่นเดียวกับดิฉันอะไรเงี้ยแบบสี่สิบอัพอาจจะต้องกลับมาช่วย กลับมาต้องมาช่วยชาติเออ
ครับผม ต้องมาลงทะเบียนใหม่นะครับ
นั่นน่ะสิเพราะว่าแบบเด็กเกิดมันน้อยไงแล้วคนเกณฑ์ทหารก็น้อยลงไปทุกปีด้วยนะคะอ่ะคุณผู้ฟังที่อยู่ไทยมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้เนาะหรือว่าที่ไทยเนี่ยมีกรณีเกณฑ์ทหารยังไงนะคะหรือว่ามีบทลงโทษยังไงกรณีหลีกเลี่ยงทหารอะไรเงี้ยก็สามารถแชร์มาเล่าให้ฟังกันได้นะคะหรือว่าถ้าท่านใดเคยเกณฑ์ทหารมีประสบการณ์อะไรบ้างเกี่ยวกับการเกณฑ์ทหารที่จำได้ก็แชร์มาเล่าให้พวกเราฟังกันได้นะคะ
ช่วงแบ่งปันความคิดถึง
สำหรับอาทิตย์นี้ก็มีจดหมายมาจากคุณเกษมทั่งทองจากประเทศไทยนะครับ ก็ที่จริงก็ถึงคุณเจนเจนและคุณจูดี้เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นผมกับพี่ยุ้ยแทนนะครับก็
อ่า ใช่ค่ะขอเอามาอ่านแทนอ่า
อ่านแทนครับผม
ค่ะ
ครับผม ก็มีอยู่ว่า สวัสดีครับคุณจุนเจินและคุณจูดี้ วันก่อนผมเข้าไปในเมือง ตั้งใจว่าจะไปแลกเหรียญที่ระลึก หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีกระทรวงการคลัง
อืม
มูลค่าเหรียญละ ห้าสิบ บาท เปิดให้แลกตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้โทรสอบถามดูว่ายังพอมีให้แลกอยู่ไหม ได้รับคำตอบว่ามีอยู่ สามพันห้าร้อยยี่สิบ เหรียญ จะแลกเท่าไหร่คะ ได้บอกไปว่าขอแลก สิบ เหรียญก็พอเพื่อเก็บสะสม เมื่อไปถึงสำนักงานธนรัฐขอนแก่น บอกความประสงค์แลกเหรียญที่ระลึก มีเจ้าหน้าที่มารับพาไปตู้แสดงตัวอย่างเหรียญ บอกเอาเหรียญ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีกระทรวงการคลัง สิบ เหรียญ รวมเป็น ห้าร้อย บาท ระหว่างรอออกใบเสร็จรับเงิน ผมได้ชมเหรียญตัวอย่างที่ระลึกต่างๆ ราคา ยี่สิบ บาท เช่นเหรียญ หนึ่งร้อย ปี หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีของหน่วยงานอื่นๆ พอเจ้าหน้าที่เอาใบเสร็จมาให้ ผมเลยขอเอาเหรียญอื่นเพิ่มอีกอย่างละหนึ่งเหรียญ รวม สิบ เหรียญ จ่ายเงินอีก สองร้อย บาท เคยเป็นแบบผมไหมครับ ห้ามใจไม่อยู่ มิตรในรายการเกษมทั่งทอง
อืมค่ะเป็นแน่นอนค่ะอาจารย์เกษมดิฉันเป็นหนึ่งในคนที่ถ้าเราถูกใจอะไรนะบางทีชิ้นเดียวไม่พออิมเคยเป็นไหมว่าเราซื้อของ
ใช่ครับผม
เอออย่างเช่นแบบเวลายิ่งยิ่งเราคิดว่ามันเป็นของที่มันจะหาซื้อไม่ได้แล้วอะอย่างเช่นแบบเวลาพี่ไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเราไปเจอของจริงๆไม่ต้องญี่ปุ่นก็ได้ไต้หวันก็ได้เขาบอกว่าเอ้ยอันเนี้ยแบบ
อืม
limited นะไม่ไม่ผลิตเพิ่มแล้วอะไรเงี้ยดิฉันจะกวาดมาทุกสีเลยค่ะอาจารย์
ครับ
เพราะว่าถ้ามันหมดไปแล้วอ่ะมันหาซื้อไม่ได้แล้วนะเออ
ครับ ผมก็เป็นเหมือนกันนะครับ ผมเนี่ยก็มีงานอดิเรกเป็นการ paint โมเดลนะครับ เป็นโมเดลตัวเล็กๆประมาณตัวละ สามถึงสี่ เซนอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งสีที่ใช้ทานะครับก็ไม่สามารถใช้สีอะคริลิกธรรมดาได้ แต่ว่าต้องเป็นสีอะคริลิกที่พิเศษที่มันจะมีเม็ดสีที่มันละเอียดพอใช้บนโมเดลที่มีขนาดแค่ สามถึงสี่ เซนติเมตร แล้วทุกครั้งที่ดูยูทูบเบอร์ที่เขาทำคอนเทนต์ด้านการ paint โมเดลเนี่ยเขาจะมีโอ้มีสีเป็นแผงเลยนะครับที่วางไว้บนโต๊ะ เวลาที่เขาบอกว่าอ๋อตอนนี้กำลังใช้สีแดงนู้นสีแดงนี้แค่สีแดงเนี่ยก็มีเป็นสิบ สิบสีแล้วอย่างนี้เนาะทุกครั้งที่ผมมองแล้วก็โอ้อยากได้จังเลยแล้วก็เวลาที่ไปร้านขายอุปกรณ์โมเดลนะครับก็อดไม่ได้ที่จะต้องไปซื้อมาอีกสัก สามสี่ สีนะครับเอามาเก็บไว้เป็นคอลเลกชันซึ่งถ้าถามว่าสีพวกนั้นได้ใช้ไหมก็ไม่แน่นะครับแต่พอเห็นแล้วก็อยากได้ซึ่งมีบางยี่ห้อที่จริงก็หาซื้อได้ยากด้วย
ยิ่งถ้าเป็นของที่เราชอบด้วยนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะ ก็ขอบคุณคุณเกษมมากๆเลยนะคะ ที่มาแชร์เรื่องราวน่าสนใจน่าสนใจให้เราได้รับฟังกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเขียนจดหมายมาถึงดิฉันกับน้องอิมด้วยนะ ดิฉันอยากได้จดหมายที่คุณเกษมเขียนว่าถึงดีเจยุ้ยและดีเจอิมนี่นะคะ
<laughs>
พวกเราจะรออ่านแล้วก็มีของที่ระลึกมอบกลับไปให้ด้วยแน่นอนค่ะ
ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับสโมสรผู้ฟังอาทิตย์นี้ผมดีเจอิมและดีเจยุ้ยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ